พี่ช้างคะพี่ช้างอยากให้ title ของวิดีโอเนี้ยเป็นยังไง
Title เหรอ เป็นสีไหมเอ่อสีบริษัทนะ สีบริษัทเหรอ สีเขียว เอ๊ะ หรือสีฟ้าวะ เออ รวมกันไปเลย
โอเคโอเคค่ะ
ก็ โอ้โห ก็ Step Forward ครับ
อ่า
Step Forward to the future
โอเคค่ะ
เออ เอานี้เลย Step Forward มาไงอ่ะคำว่า Step Forward ชื่อบริษัทอะมาจากการที่เรา search ใน Google เลยแหละ ว่า เฮ้ย แม่งชื่ออะไรดีวะ แล้วก็ไปเจอคำคำหนึ่ง Step Forward แล้วรู้สึกว่าเอ้ยคำนี้แม่งใช่ ช่วงตอนที่เราเปิดบริษัทเราจำได้ว่าช่วงนั้นคือ life coach ดังมากๆ มันจะมีคลิปแบบก้าวไปข้างหน้า มึงลุกขึ้นสิวะ
ก้าวแรกไม่เป็นไร เฮ้ย ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบเออใช่วะแม่งใช่เลยอ่าเรารู้จักแบรนด์แบรนด์หนึ่งคือแบรนด์อ่า Johnnie Walker ซึ่งเป็นแบรนด์จากต่างประเทศเรารู้สึกว่าคำนี้แม่งคมอ่ะเขาใช้คำว่า keep moving เฮ้ยก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้า เราก็เลยเลือกใช้คำว่า step forward ครับ ง่ายแค่นี้เลย โอเค พี่แยกเป็นปีแล้วกัน ช่วงตอนที่เปิดบริษัทใหม่ก็เจอวิกฤตเลยฮะ วิกฤตช่วงหนึ่งปีแรกเลยก็คือตอนนั้นน่ะเราเปิดโฆษณาไม่ได้ ช่วงนั้น Facebook แม่งเคลียร์คือเรากดสร้างโฆษณาปุ๊บ เราหาลูกค้าใหม่ปุ๊บ ปิด ตอนนั้นน่ะเราเริ่มรับพนักงานชุดแรกมาแล้ว คือจำได้เลยว่าตอนนั้นมีพนักงานเกือบสิบคนแล้วที่มานั่งทำงานตอบลูกค้าเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราแก้ปัญหาโดยการที่เราเอาลูกค้าที่เรามีในมือ กลับมาโทรดูแลก่อนละกัน เพราะว่าไหนๆมันไม่มีของใหม่ งั้นก็ทำของเก่าให้มันดี ก็เลยตัดสินใจให้ทุกคนนะครับโทรหาลูกค้า เรียกได้ว่าตอนนั้นวุ่นวายมาก คือโทรกันแบบว่าพี่สมบัติคะตอนเช้าคนหนึ่งโทรพี่สมบัติ ตอนบ่ายพี่สมบัติโดนอีกแล้ว อีกคนนึงแบบเฮ้ยน้องครับบริษัทนี้ทำไมดูแลพี่ดีจังโทรมาเช้าสายบ่ายเย็นคือเปล่าหรอกไม่ใช่จริงครับคือเราหาลูกค้าใหม่ไม่ได้ครับพี่สมบัติเออก็สนุกดีฮะช่วงนั้น แล้วก็ช่วงที่สองที่เป็นวิกฤตก็เป็นอะไรที่ challenge สุดๆก็คือตอนโควิดตอนปี สองพันสิบเก้าเนาะตอนนั้นจำได้เลยว่าเฮ้ยเราจัดโปรโมชั่นไปเที่ยวเกาหลี แล้วเสร็จกลับมาทุกคนแม่งมองเราเป็นตัวประหลาด เพราะโควิดมันมาใหม่ๆแล้วประเทศประกาศว่าทุกคนต้อง work from home อะไรคือ work from home วะตอนนั้นพนักงานเกือบยี่สิบแล้วอะทำไง ส่งของไง ตอบลูกค้าไง ปกติเขามาสแกนนิ้วมา เราก็เห็นว่าเขามาทำงาน ตั้งใจทำงาน แล้วอยู่บ้านเขาทำงานเปล่า เงินเดือนที่เราจ่ายทำอะไรเนี่ย คือตอนนั้นก็แบบว้าวุ่นไปหมด แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องทำตาม เพราะมันถูกบังคับเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่า โอเค ไม่เป็นไร ก็ไว้ใจทุกคนแล้วก็ประกาศปิดออฟฟิศครับ ตอนนั้นก็ทำงานโดยการผ่านเหมือนการไลฟ์สดเลย แล้วก็ซูม work from home มา มันผ่านมาได้ยังไง เราก็ตกใจเหมือนกันตรงที่ว่าตอนแรกเรากลัวมากๆ แต่พอได้ work from home จริงๆ กลับกลายเป็นว่าทุกคนแม่งมีพลัง และตั้งใจทำงาน กลายเป็นว่าเดือนที่เรา work from home ยอดเราเป็น new high ขึ้นมาตั้งแต่เราทำบริษัท ก็แบบโหผ่านตรงนั้นมาได้ก็แบบโหดีใจ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ ผ่านจุดนั้นมาด้วยกันได้ครับ เอาอีกสักวิกฤตแล้วกันที่ที่พอรู้สึกว่าอยากจะเล่าครับเมื่อไม่นานมานี้แล้วกันนะล่าสุด ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือบริษัทเนี่ยถูกโกง โดยการที่เอาของออกไปขาย ถูกโกงคลังสินค้า เราต้องเอาเงินสดที่เราจะต้องเตรียม plan ไว้แล้วว่าเฮ้ยเราจะจ่ายโบนัส เราจะจัดงานเราจะนู่นจะนี่จะนั่นต้องไปโปะตรงนั้น เหตุผลเพราะว่าเหมือนเราซื้อสินค้าเข้ามาแต่ว่าเราขายออกไปโดยที่เราไม่ได้เงินเข้ามา มันกลายเป็นว่าโหแม่งสะดุดช่วงหนึ่งเลยฮะแล้วก็ประเมินมูลค่ามาก็น่าจะเจ็ดหลักได้อยู่ ตอนแรกบอกน้องๆนะเหมือนไม่เครียด แต่พอย้อนนึกกลับไปมา กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ประมาณสองสามวันเหมือนกันนะคือหน้าซูบเลยอะอ้าวไหนบอกไม่เครียดไง เราก็รู้สึกว่าเออเราก็เจอมาหลายวิกฤตไงแต่สุดท้ายก็พอเรานั่งคิดไปคิดมาเราก็ย้อนกลับมาคำที่เราเคยบอกน้องๆว่าไอ้วิกฤตอะไอ้คำพูดที่เราสอนๆกันอะมันเอามาใช้อะไรแบบนี้แหละเออแล้วก็ลุกแล้วก็ทำใหม่สิวะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่า เพราะถ้าเราถูกโกงได้ขนาดนี้แปลว่าเรามีความสามารถที่หาได้มากกว่านั้นอีกเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงว่ะพูดพูดกับตัวเอง เสร็จเราก็เลยลุกมาครับ ใช้เวลาไม่นานอ่ะเราก็ผ่านมาได้ ตอนนี้ก็สบายแล้วครับ ก็ชิวๆเออจริงว่ะ ไอ้คำที่เราใช้สอนสอนกันเนี่ยมันได้ใช้จริงด้วยก็ประมาณนี้ครับวิกฤต ความรู้และปัญญา มันจะทำให้ปัญหาต่างๆบนโลกใบนี้เล็กลง